ความคิด เท่านั้นเอง
แท้จริงที่ผมกล่าวว่า แสวงหาแล้วก็ท้ายที่สุด ไม่ได้เลยเลย ซึ่งคนส่วนใหญ่กำลังเผชิญหน้าอยู่นะครับ แท้ที่จริงแล้ว ทรัพย์สมบัติ ทางธรรมนั้น เกิดขึ้นอย่างมหาศาลนะ แต่ ทุกคนนั้นดูไม่ออกครับ หมวดธรรม แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์ นั่นเป็นทรัพย์สมบัติจริงๆครับ
อืม
ผลของการ ดิ้นรน ของเจ้าชายสิทธัตถะนั้น นี่ได้ก่อภูเขาทองของ ของภูเขาทองของธรรมะ ให้ได้บริโภค น้ำนมหวานน้ำน้ำนม แห่งชีวิต พอแก่เฒ่าเข้า ก็ตามไม่ ยังหนุ่มสาวอยู่ก็ตาม เมื่อได้ลิ้มรสมันจริงๆนะมัน ยิ่งยิ่งกว่าทรัพย์สมบัติอีกครับ มันเป็นความร่ำรวยแห่งชีวิต ระหว่าง ทรัพย์สมบัติดิบๆตามธรรมชาติ และรสของ ความว่างอันใหญ่หลวง เมื่อมันสัมผัสกันครั้งใด ก็เกิดความรู้สึก ถึงความต่อความร่ำรวยนั้น พระพุทธเจ้าพยายามสร้างทรัพย์สมบัติให้พระสงฆ์ แต่พระสงฆ์นั้นไม่เข้าใจครับ บางองค์ถึงขนาด พูดว่าพระองค์ท่าน บรรลุ ธรรมแล้ว พวกเรายังไม่บรรลุเราไม่ต้องตามหลังนะ ไปปฏิบัติดีกว่า
อืม
แท้ที่จริง ทรัพย์สมบัติที่พระพุทธเจ้า สร้างขึ้น เป็นสมมติ เป็นสมมุติก็ตาม สมมุติธรรมก็ ยิ่งใหญ่ ยิ่งกว่าที่นี่ยิ่งกว่าธรรมชาติที่ครับ ร่ำรวยกว่ามีรสชาติอร่อยกว่า ความเป็นสมมุติของของ ธรรมะนั่นเองครับ ที่สร้างความร่ำรวยขึ้นมา คนที่เขาเข้าถึงธรรมะ รักธรรมะจะจะเข้าใจเรื่องนี้ดีครับ เขาก็สั่นสะท้านทีเดียว ได้รับฟัง เด็กรุ่นหลังพูดจา จ้วงจาพระธรรมธรรม สร้างซุ้ม พระพระธรรมบุตร ไว้ห้าร้อยกว่าซุ้มครับ เป็นวัตถุนี่แหละครับ วัตถุแหละสำคัญ พอพอรู้จริงแล้วก็ไม่ไม่มีอะไรครับ